วันนี้เมนูเด็ดของเราก็คือ แกงเขียวหวาน
ว้าวว้าว
แกงเขียวหวานวิธีการก็คือใส่กะทิหนึ่งกล่องขนาดหนึ่งลิตรนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกแกงอีกสองขีดนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมู หลังจากที่เดือดแล้วก็ใส่หมูลงไป เราวันนี้เราใช้หมูสันนอก เก้าสิบบาทครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นพอหมูสุกแล้วก็ใส่มะเขือลงไปนะคะ เดี๋ยวพอสุกใส่มะเขือพวงกับมะเขือ มะเขือเจ้าพระยา พอสุกแล้วก็ตามด้วยผักโหระพา
อือฮึ
ก็จะได้เป็นแกงเขียวหวานทานกับอะไรพี่กิ
จะอะไรเอ่ย
พี่กิจำได้ไหมว่าวันนี้เราไปไหนมา
ไปไหนมาเอ่ย
โรงงานขนมจีนที่เธอไปทำคลิปไง นี่ไงเออเราก็ได้ขนมจีนมาคราวนี้
ว้าวว้าว
เราจะทานกับอะไร ทานกับอะไรถึงอร่อย
อะไรเอ่ย
นี่ไงตำบักหุ่ง แล้วก็นี่ผักที่เราจะเคียงก็จะมีผักบุ้งนะคะ ผักกาดขาวกะหล่ำปี ถั่วฝักยาวนะคะ มะเขือเจ้าพระยาแล้วก็อะไรเนี่ย มะเขือพวง เนี่ยทานแต่ว่าเราจะลวกก่อนให้มันสุกๆก่อนนะพี่อากิ
อือหือ ใช่ไหม
เออต้องให้มันสุกๆ เพราะว่าบ้านนี้สวเยอะนะเอาตำบักหุ่งเอากี่บาทตำบักหุ่งอะ
แสนหนึ่ง
แสนเดียวเหรอเราทำไมถึงต้องทำอาหารเยอะขนาดนี้ล่ะอากิ
ทำไมเอ่ย
ก็เพราะว่าพรุ่งนี้วันพิเศษ วันพิเศษเราจะไปไหนกันครับ
ไปทำบุญ
ไปทำบุญที่ไหนครับ
ที่วัด
เธอเคยเข้าได้เหรออากิ
อืมไม่น่าเข้าได้
ฮะพระจะยอมให้เข้าวัดไหมหรือว่า <laughs> ยังไง โอเคตำบักหุ่งโซ้ยเลย
เสียบเสียบ
อืมอากิพริกสองเม็ด
นาน
สองเม็ดจริง เชื่อป่ะ
ไม่เชื่อ
ลองชิมดิ
ไม่เอา
<laughs> สองเม็ดจริง
ขี่เลย
มากินด้วยกันนะทุกคน
เย่เย่